มหัศจรรย์วันพระวันพระเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างทั้งในนรกและสวรรค์สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับท่านผู้ฟังครับวันพระคือวันประชุมถือศีลฟังธรรมในทางพระพุทธศาสนาเดือนหนึ่งมีสี่วันในวันพระตลอดหนึ่งเดือนนี้ตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างขึ้นสิบห้าค่ำหนึ่งเดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ถ้ามนุษย์ทำความดีก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทองคำแล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขตก็จะรวบรวมแผ่นทองไปให้อากาสเทวาเพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาสเทวาแล้วรวบรวมไปให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เพื่อรายงานท้าวสักกะเทวราชก็จะทำการประชุมคณะกรรมการเพื่อรายงานในวันโกนหรือก่อนวันพระหนึ่งวันวาระการประชุมมีสองวาระคือ หนึ่ง เรื่องราวของดาวดึงส์ สอง เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงานองค์พระธาตุจุลามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาทเมื่อสิ้นบุญผลแห่งความประมาทมีวิบากกรรมเก่าจึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มีตามกำลังบาปบ้างก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเพราะฉะนั้นท้าวสักกะเทวราชท่านจึงสอนเอาไว้ว่าอย่าดำรงชีวิตด้วยความประมาทให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติแล้วก็จะไปเกิดที่จุลามณีเทวดาบางเหล่า ด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาทเมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีตทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์เทวดาบางเหล่าไม่ประมาทมีทิพย์สมบัติมากมีกามอันเป็นทิพย์ที่ประณีตแต่ไม่มัวเมามันเพิ่มเติมกุศลธรรมด้วยการไปนมัสการพระจุลามณีหลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้วเมื่อเธอหมดบุญหมดสิ้นอายุไข ในภพนั้นแล้วจะกลับมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกหรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นตามกำลังบุญของตนบัลลังก์ของท้าวสักกะเทวราชสรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาไม่ประมาทในการเจริญพุทธานุสติอยู่เสมอหลังจากที่ท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จเวลาค่ำของโลกมนุษย์ท้าวสักกะจะประกาศให้แก่เทวดาที่มาประชุมที่สุธรรมสภาว่าในเวลาในวันที่ผ่านมานี้คือวันพระหมู่มนุษย์ทำบุญบางพวกก็ดูแลบิดามารดาบางพวกก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามีจำนวนมากน้อยเพียงใดหรือทำกุศลกรรมเอาไว้เป็นต้นคือจะประกาศในช่วงวันพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่าพวกไหนทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนากันถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อยเทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมู่เทวดาว่าสวรรค์คงจะว่างนรกคงจะแน่นหากมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิตหากช่วงใดที่มนุษย์ทำบุญมีจำนวนมากเทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแผ่วพราวจะปรารภว่าในอนาคตสวรรค์คงจะเนืองแน่นนรกคงจะว่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับในส่วนของยมโลกเมื่อถึงวันพระก็จะหยุดพักจากการลงทันทรมานสัตว์นรกในช่วงเวลา ที่ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำคือวันพักในยมโลกแต่ในมหานรกไม่ได้พักอุตสัทธนรกก็ไม่ได้พักในช่วงคืนเดือนวันเพ็ญเจ้าหน้าที่ยมโลกจะหยุดลงทันทรมานสัตว์นรกจะยืนดูเฉยๆเจ้าหน้าที่บางพวกที่คบกะก็จะกลับไปพักที่จาตุมมหาราชิกาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเวรใหม่เข้ามาพวกที่ยังไม่หมดกะก็จะยืนดูยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้นบางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะไม่ลุกไหม้แต่น้ำในหม้อยังร้อนอยู่แต่ลดความร้อนลงมาหน่อยเหมือนไฟในเตาโลกมนุษย์ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่แต่ไม่เดือดพล่านบางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อได้พวกที่กำลังปีนต้นงิ้วต้นงิ้วนี้ไม่มีในมหานรกจะมีแต่ในยมโลกต้นงิ้วในวันพระหนามงิ้วจะหดกลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่กับพื้นบางพวกก็จะร้องครวญครางขอชีวิตขอความเห็นใจ เจ้าหน้าที่ในยมโลกจะหยุดพักในวันพระส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็กอีกาปากเหล็กก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นกุมภัณฑ์แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดเวรกรรมจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าใดก็จะปลอบสัตว์นรกเช่นอดทนหน่อยนะแต่พอเวลาถึงวันพระเลยวันพระไปก็จะเริ่มลงทันทรมานกันต่อไปตามปกติถ้าโชคดีญาติพี่น้องอยู่เมืองมนุษย์อุทิศบุญให้ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้นท่านผู้ฟังครับในส่วนของผู้พิพากษาคือพญายมราชพอถึงวันพระใหญ่คือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษาบางท่านหมดกะก็จะไปพักที่จาตุมมหาราชิกาแล้วก็จะมีพญายมราชชุดใหม่มาเปลี่ยนรับหน้าที่แทนพวกที่ยังไม่หมดกะก็มีโอกาสพักแล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตนโดยส่วนใหญ่อาหารจะเป็นเนื้อสดๆเป็นของสดๆของคาวถ้าหากญาติทำบุญให้โดยอุทิศแบบเจาะจงสัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันพระแรมหนึ่งค่ำถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรมก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังบุญของตนความสำคัญของวันพระจากพุทธานุญาตให้มีตัวแทนสงฆ์รูปหนึ่งสวดทบทวนสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้เป็นระเบียบปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกและเพื่อความบริสุทธิ์ในเพศสมณะที่ต้องบริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิและปัญญาอันเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงตามเส้นทางของพระพุทธศาสนาโดยมีภิกษุผู้สวดทบทวนเมื่อสวดถึงข้อใดแล้วมีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งประพฤติผิดข้อบังคับนั้นจะเปิดเผยท่ามกลางที่ประชุมหรือที่เรียกว่าแสดงอาบัติซึ่งถือปฏิบัติเช่นนี้สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลก่อให้เกิดผล ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคณะสงฆ์ด้วยระเบียบแบบแผนที่มันทบทวนและเตือนตนเองด้วยการแสดงอาบัติในสิ่งที่ตนละเมิดเพื่อแก้ไขต่อไป ในข้อนี้มีปรากฏเด่นชัดเมื่อครั้งพุทธกาลคือเมื่อครั้งภิกษุชาวเมืองโกสัมพีทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ความสามัคคีกันภายหลังเมื่อกลับมีความสามัคคีใหม่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ประชุมสงฆ์สวดพระปาติโมกข์เป็นกรณีพิเศษที่เรียกว่าวันสามัคคีอุโบสถสองการหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอทำให้พระธรรมคำสอนไม่คาดเคลื่อนเลือนหายและทำให้หมู่คณะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้วันอุโบสถนั้นนอกเหนือจากเป็นวันสำคัญของทางคณะสงฆ์ดังกล่าวแล้วยังเป็นวันที่ประชุมฟังธรรมของเหล่าเราชาวพุทธชนตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ